ป้อลา คนสุวรรณ ป้อตาลา ไอ้นั่นเนาะตาลา
เจ้า
คนสุวรรณ
เจ้า
แล้วก็ได้กิ๋นยาตังซานมานี่ 10 กว่าปี๋แล้ว กิ๋นวันละนะ ก่อนนอน 1 เม็ด แล้วก็เป๋นโรคโป่งลมโป่งพองเนี่ย แล้วก็หัวใจ๋ก็มี แล้วก็กิ๋นอันนี้มันฮู้สึกว่ามันดี มันเข้าลำ
เจ้า
แล้วก็เลยกิ๋นนี่มาตลอด
ต๋อนนี้ป้ออายุเต้าใดแล้วเจ้า
82
โอ้ 82 แล้วเจ้า
82 83 มาเนี่ย
เจ้า ป้อกิ๋นมา 10 กว่าปี๋แล้ว ต๋อนนี้คือป้อภูมิใจ๋จะใดพ่องเจ้า ตั้งแต่กิ๋นตังถั่งซานมาเนี่ย
มันกึ๊ดว่ามันดี มันป้อมโรคบ่ค่อยมีนะ
เจ้า
เป๋นโรคนี่โป่งพองนี่เป๋นหวัดเป๋นไออย่างนี้นะ มันมี
มันมี
มันสิหาย
เจ้า แล้วก็นอนหลับดีก่อเจ้า
หลับดีอยู่
ระบบขับถ่ายดีก่อเจ้า
ถ่ายก็ดี
ถ่ายดีเนาะ ผิวพรรณ
ผิวพรรณก็ดี มันเปล่งปลั่งดี
ขอก็ขอไว้แต่
มันมีปาน แขนมันยาว มีปานเนี่ยดำ
เจ้า
กึ๊ดว่าเลือดลม เลือดดีเนาะเลือดดี
เจ้า ก๋านเดินก๋านเหินป้อแล้วก็
เดินก็ดีอยู่ เดิน
กระฉับกระเฉงดีเนาะ
กระฉับกระเฉงดีอยู่
สายต๋าชัดเจนก่อ เฮามอง
สายต๋านี่ก็ชัดเจนอยู่ หันนี่อะ ได้อยู่ นี่ใส่อันน่ะ มันก็ตึงหนังสือนี่มัน แต่หนังสือนี่ต้องใส่แว่นเนาะ
ใส่แว่นน้อยเนาะ
ใส่แว่นน้อยก็ตัวน้อยนี่
เจ้า
ใส่มันไปหัน หันเต็มหันเป๋นได้ไง
เจ้า แล้วก็อันป้ออยากจะแนะนำ หรือบอกเป๋นวิทยาทานสำหรับคนอื่นเขา บอกบุญเขานะคะ ว่าแนะนำหื้อเขาทดลองมากิ๋นใจ๊ผ่อนะคะ
แต่มันของดีนี่มันของต้องมาคนมีเงิน คนบ่มีเงินเขาจะไปซื้อ
แต่
คือปัญญานี่ก็กล่องก็ 1,500 เนาะ
เจ้า
สามกล่องเป๋นรถ 600
เจ้า
ตก 3,900
เจ้า
แต่ว่าคนมีเงินกิ๋นก็จ๋ำเริญไปกิ๋นก็ดีจะดี แต่เดี๋ยวเป๋นโรคโป่งพอง โป่งพองนี่นะ
เจ้า
อันนี้ดีอยู่ เพื่อเป๋นหวัดเป๋นไอ กิ๋นเดือดน้ำลายนั่นน่ะ
เจ้า
แล้วมันกิ๋นข้าวลำ นอนหลับ นอนหลับดี
เจ้า 10 กว่าปี๋แล้วเนาะเจ้า กิ๋นมาเนาะ เจ้า
10 กว่าปี๋เนาะ
ป้อซื้อกำตี้ก็หลายกล่องกั๋นเนาะ
โอ้
กำสามกล่อง สามกล่อง